อัญญานี่ Daddy หรือว่าจะเป็นไปในทาง sparkling wine อากาศมันต้องหมดไปแล้วไหม
ยายา
ไม่ได้ค่ะ ไปกินไวน์กับส้มตำไหมคะ
เดี๋ยวขึ้น ของพี่เขา
Daddy
สนใจ
ไปทำข้างบนไม่ทำงาน
ปกติติด นานแค่ไหนครับ
Daddy Daddy Daddy
ประมาณถ้าเป็นงานเล็กๆประมาณนี้ก็ประมาณ 5 วัน
อ่า
ประมาณเนี้ย
เย็น
ต้องลงทุนขนาดนี้
<laughs> ต้องลงทุนขนาดนี้
แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ๆก็แบบ300-400K ก็ประมาณ2 เดือนกว่า
อันนี้ บอกบุกไปถึงกรีนง่ายกว่า
ซึ่งกรีนก็แบบมี อ๋อ ที่ติดใหญ่ๆนี่คือต้องเป็นพวกโรงงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อช่างหล่อๆนะครับ ก็ถ้าเผื่ออยากติดโซลาร์เซลล์ก็ไปนี่ ทีมนี้กรีน คือปกติกรีนอ่ะติดแต่โรงงานถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็
โซลาร์เอทนะแบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่ของโซลาร์เอทนะครับ
ก็เป็นโซลาร์ฟาร์ม
อ๋อโอ้ทำสเกลใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ใช่
ดีลกับ หลายแบรนด์ด้วยกันนะครับส่วนของเราใช้นี่คือเป็น
หมุนตัว
แต่ตอนนี้คือเริ่มจะมาติดที่บ้านแล้วใช่ไหมเปิดตลาด
นี่
แบตเตอรี่
อะไรดี
เป็น residential ครับ
อ่า
commercial ประมาณนั้น
โอเคนี่ อย่างที่บอกอ่ะนี่พวกพี่พี่เขามากินข้าว บอกว่าอยากเป็นพี่ช่างเลยเจอเราเลี้ยงส้มตำ
มินิฮาร์ททำไงคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยิ้มหวานนะ ทำไมกินเร็วจังล่ะคะ
เดี๋ยวไปยิ้มให้ ยิ้มให้พี่เขาอุ้ยอุ้ย
เอามาเอามาเร็วจังอะเราอะ ยัง มามีสิมามี
เจอสองสาว นี่ เฮ้ยเฮ้ย
ไอวาหนูยุ่งอะไรลูก มามี มามี
ไอบามานี่ลูก ไอบามาหาพ่อ
มามี มามีก่อน มามี
ดูสิ
มามี อัญญาใช่ไหม
ไหนมามีที่สุพูดสิ
อัญญา Daddy
อะไรนี่ละ <laughs> ยังไงเราอ่ะ
ไอวา Daddy Daddy ก่อน Daddy ไอวา
เดี๋ยวไอบาไปดูลาดเราค่ะพ่อ เฮ้ยหันไปยิ้มให้ฉัน
Daddy Daddy
ง่วงแล้วมั้ง
โอ้เอามาเอามาเอามา
โอ้โอ้ละวะ
เอาใหม่สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
คิดถึงเฮียแล้วเฮียป่วยอยู่เฮียนอนพัก เฮียนอน
ไอวาไหม สวัสดี ไอวากินไหมคะ
ไป ไปกินเสร็จแล้วขึ้นไปนอนนะลูก
เอาแก้มนี้ก่อนสวัสดีค่ะ
ก็มาส่ง <laughs> จุบจุบใหญ่ <laughs> มีคนบอกว่าสนับสนุนค่าส้มตำให้พี่ช่างค่ะ10 ดวง กรีนรีสอร์ทเข้ามา ค่าส้มตำค่ะอันนี้ <laughs> เนี่ยเปิดแอร์เต็มบ้าน นี่
ร้อนไหมมือเลย
โอ้ยเสียงเราไม่หายที
No no ไอวา ไอวา
ค่าไฟกระจายแต่ว่าโซลาร์เซลล์ยังติดไม่เสร็จนะ
อะไรนะ
ป่าเดี๋ยวสาวๆขึ้นไปนอนแล้วใช่เดี๋ยวมันขึ้นไปว่าละ อ่ะลูกสาวจะขึ้นไปนอนยัง
เธอยังไม่ได้ไหว้พระเลยมันมี
โอ้มีโชว์ด้วยนะ นี่คนนี้คนนี้คนนี้เลยโอ้
อันนี้อะไร
โห
เอาอีกเหรอคะเอาอีกไหมคะ เอาไหมคะ
กว่าจะได้กินเนาะ
นี่เด็กคนนี้เขาเต้นไอวาดูไอวานี่
เอาไหมคะ อันนี้อะไรคะ ไอ้วะไอ้นี่มันชอบเก๊ก อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ ไหนเก๊กสวยสิเก๊กสวยทำไงเก๊ก ไอ้วาออกมาลูก
โพสท่าก่อนโพสท่า
หนึ่งสวยสวยทำไง
หนึ่งสองสาม
ไหนพูดสิเหนียว
อากาศเธอ
เหนียว
ซาลังเฮก็ทำซาลังเฮ
หมดแล้วเหรอทำไมเร็วจัง
เออ
ไอ้ว
นี่ฮะนี่ฮะ
เอาไหมคะ
อ่ะโอเคมีคนบอกว่าวันนี้สะใจมากจะชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย
ตบมือ Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปกันละ
And eye and ear and mouth and nose.
ไอ้บ่าเขาชอบ เต้นมากเลยนะ เพราะว่าเด็กๆต้องนอนแล้วพาไปดูน้องพีไม่ได้ลูกชายหลับ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกคุณปุยปุยปายอุ้ย อ่านไม่ถูกอ่ะ
ปุยฝ้ายป่ะ
ไม่ใช่ คนดูว่าลูกก็เหรอ ไม่ได้ลูก
ไม่ได้ลูก
เดี๋ยวอาพาไปแอบดูนิดนึงแล้วกัน
ไปแล้วแต่พ่อจะไปแล้ว
คุณอะไรอ่ะ ปุยไปปุยปุย
อยากเข้าไปมา
อย่าเสียงดังนะ อุ้ย อัญญามาหนูปีนขึ้นมาอย่างเงี้ยลูก
แย่กว่าเธอ
เพราะว่าจักรจ้า เร็วจริงๆ
ปุยป่าปุยปุยป่าเออ
เราไม่ได้ถามเลย ออกลงมาลงมา ลงมาลูก
แต่ว่าเด็กๆยังไม่ควรกินนะผักสดๆ
กลัวมันมีเม็ดอะไร
What's that วินี่มันลูกสาวเธอนี่
อุ้ยกินถั่วฝักยาว
ปะ
ระวังเขาปีนนะบีมเดี๋ยวพาไปแอบดูลูกชายนิดนึง
ฮะ
อ้าวไม่ตีสิ
เอาให้เขาอีกอันหนึ่งอ่ะเอาให้คนหนึ่งอ่ะ
แปลไปขอไป
อะไรวะมันมีเม็ดถั่ว
หรอกกลัวติดคอ
เดี๋ยวอัญญา
และนานๆอยากเข้ามาตัวเล็ก
ไอวา
นี่นอนอยู่ตรงนี้ เอาไปขอป้านุชไปค่ะลูก
ไอวาทำอะไรลูก
พิธีให้น้องพี่ น่าสงสารมากเมื่อกี้ตามไปรับ
โอ้ย ก้มไปจนถึงไอ้อะ
หน้าซึมแล้วก็ครูอุ้มออกมา <coughs> อัญญา ค่ะ สองคนตัวร้อน ถ่ายไว้ตอนนี้นะกินถั่วฝักยาวโตขึ้นอาจจะแบบฉันกินเข้าไปได้ยังไงถั่วฝักยาวฉันเหม็น
สูงไหมเล่นสูงสูง สูงสูง
ตัวร้อนเสร็จแล้วก็อาเจียนออกมา ทั้งสองคนเลย
ไปย้อนก็บอกเอ้ย
นี่ไงอัญญาหนู ตอนแรกมามีก็คิดว่าเอ๊ะถ้ายังไหวก็ยังอยากให้อยู่บ้านไอ้อยู่โรงเรียนเพราะว่า พ่อไหว้พระใช้บทสวดอะไรคะอ่ะมีคนถามไหว้พระใช้บทสวดอะไรอิติปิไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้หยุด แต่พอเห็นนางอ้วกออกมาก็คือแบบอ่ะกลับบ้านเถอะ กินถั่วฝักยาวได้เห็นไหมลูกอร่อยจะตาย
ชอบไหมลูกชอบไหมคะ
ปิโส
อิติปิโสแล้วก็ ถ้าว่ายาวๆก็สวดเขา
นานแบบนี้ชอบมากๆชอบมากค่ะพ่อคุณ